กรมที่ดินเนี่ยอ้างได้เต็มปากว่าดำเนินการตามกฎหมายทุกประการในมุมของกรมที่ดินนะครับเพราะอะไรครับตอนนี้ที่กรมที่ดินอ้างเนี่ยคืออ้างได้เต็มปากเพราะอะไรครับเพราะอดีต อธิบดีคนปัจจุบันนะครับที่เป็นรัฐมนตรี มหาดไทย ก็คือของพรรคภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ตั้งขึ้นมา ก็คืออธิบดีกรมที่ดินเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยน่ะ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ย ก็เป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วไอ้นี่ไง ในฐานะกรมที่ดินนะครับซึ่งออกเอกสารสิทธิ์ทั้งโฉนดและหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินหรือนส.3 บริเวณเขากระโดงไปเป็นจำนวนมากหลายร้อยแปลงจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสรุปว่าที่ดินเขากระโดงนะเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยหากไม่มีคำพิพากษาให้เพิกถอนเป็นรายแปลงเพราะจะเท่ากับเป็นการยอมรับการ ดำเนินการที่ผ่านมาของกรมที่ดินผิดกฎหมายทั้งหมด ซึ่งจะกระทบกับอธิบดีผู้บริหารข้าราชการในสังกัดกรมที่ดินจำนวนมากพูดง่ายๆคือเป็นไปไม่ได้ที่กรมที่ดินจะยอมรับว่าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับสรุปได้ว่าตัวเองเป็นผู้ผิดมาตลอดนี่คือเหตุผลและความชอบธรรมของการปิดเกมนี้ก่อนโดยโยนความกดดันไปให้ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ว่าจะเอาอย่างไรนับจากนี้ก็แค่ท่องคำตอบให้เหมือนเดิมทุกครั้งคดีอยู่ในศาลปกครองรอคำพิพากษาของศาลปกครองซึ่งหากศาลยกฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เท่ากับนับคำสั่งของปกครองอธิบดีกรมที่ดินที่ไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์บริเวณเขากระโดงถูกต้องโดยปริยาย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าวันนี้ไม่ใช่แค่นะไม่ใช่แค่คนนะที่เข้าไปยึดครองนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่ ร่วมด้วยหรือไม่โดยเฉพาะกรมที่ดิน ตอนนี้ที่กรมที่ดินไม่ยอมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ ไม่ใช่แค่ปกป้อง คนบางพวกบางกลุ่ม แต่กำลังจะปกป้องพวกตัวเอง เพราะถ้าวันนี้นะ กรมที่ดิน ยอมรับคำพิพากษาของศาลฎีกาว่า 5,000 กับ 83 ไร่ 80 ตารางวาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย เท่ากับว่ากรมที่ดินยอมรับว่าตัวเองนั้นกระทำความผิดและมีผลกระทบกับผู้บริหารข้าราชการในสังกัด ที่ดินจำนวนมาก วันนี้ผมก็เลยอยากจะออกมาสอบถามและออกมาตั้งคำถามว่า กรมที่ดินเอง กำลังรักษาผลประโยชน์ของชาติหรือกำลังจะรักษาผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวเอง ผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วเอาผิดเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ซึ่งตอนนี้ DSI กำลังทำอยู่ จึงต้องส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ที่เป็น connection บุรีรัมย์เข้าไปกำกับดูแล เพราะถ้ามีการตรวจสอบและพบว่าการออกเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ เท่ากับกรมที่ดินมีความผิด ซึ่งวันนี้จริงๆผมบอกเลยครับว่า ถ้าวันนี้กรมที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน เป็นข้าราชการของแผ่นดิน คุณทำหน้าที่ในการปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติ ที่ดินเขากระโดงก็คงกลับมาเป็นของรัฐตั้งนานแล้วแต่วันนี้ กรมที่ดิน ไม่ได้ปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติหรือเปล่า แต่กำลังจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องปกปิดความผิดของพวกพ้องตัวเอง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอธิบดีผู้บริหารข้าราชการในสังกัดกรมที่ดินที่มีการทำเรื่องนี้และที่สำคัญตามข้อมูลที่ออกมา การรถไฟแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยมีการไปเซ็นรับรองในการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆนี้อีก ผมถึงได้ถามกรมที่ดินว่า กรมที่ดินบอกกับการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือ เอกสารใดๆมาแสดงว่าเป็นของการรถไฟแล้วผมถามว่ากรมที่ดิน เอาเอกสารอะไร ไปออกเอกสารให้กับคนที่อยู่บริเวณเขากระโดงบน 5,083 ไร่ มีหลักฐานอะไร ว่าคนเหล่านั้นเป็นเจ้าของที่ดินมาตั้งแต่ต้น มาตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2462 ช่วยเอาออกมาดูหน่อย ว่ากรมที่ดิน ตอนที่รับนะจะออกเอกสารสิทธิ์ให้กรมที่ดิน ได้ตรวจสอบหลักฐานหรือเปล่าตรวจสอบข้อมูลหรือเปล่ามีหลักฐานอะไร ที่บอกว่าคนเหล่านี้ครอบครองมาตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2462 เพราะพ.ศ. 2462 เนี่ย รัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานที่ดินบริเวณนี้ให้กับกรมรถไฟหลวงเพื่อมาใช้ประโยชน์ในการสร้างทางรถไฟ แต่จู่ๆกรมที่ดิน เอา หลักฐานอะไร ไปออกเอกสารสิทธิ์ให้บุคคลเหล่านั้น มีหรือเปล่า ก็ไม่เคยออกมาพูดไม่เคยออกมาบอกแสดงให้เห็นว่าวันนี้กรมที่ดิน กำลังปกป้อง พวกพ้องปกป้องใครบางคนและปกป้ององค์กรของตัวเองทั้งที่องค์กรของตัวเองกระทำความผิดหรือไม่